คำว่า quarantine เนี่ยประเทศไทยเราตอนนี้มีใช้คำสามคำ State Quarantine ก็คือได้รับความรับผิดชอบจากกลาโหมโดยกองทัพไทยเป็นหลัก ตอนนี้เนี่ยมีภาคเอกชนก็คือโรงแรมเข้ามาร่วมด้วยประมาณ ยี่สิบ โรง บวกกับ สาม โรงซึ่งเป็นทางเลือกในการที่ให้ผู้กักกันสามารถจ่ายได้ LOCAL QUARANTINE ก็คือทุกจังหวัดจะมีสถานที่กักกันสำหรับคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศเคลื่อนย้ายมาจากจังหวัดอื่น ดูแลโดยมหาดไทยโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด หลายคนเข้าใจตั้งแรกว่าการกักกันที่บ้านก็คือไปนอนอยู่ที่บ้าน จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ง่ายอย่างนั้นนะครับ ภาครัฐโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะต้องไปดูก่อนว่าบ้านนั้นกักกันได้หรือเปล่า เช่น ถ้าบ้านเล็กๆ มีผู้สูงอายุมีคนมีโรคประจำตัว และก็นอนอยู่กัน สี่ห้า คนเขาเรียกว่ากักกันที่บ้านไม่ได้ ถ้าบ้านนั้นแยกในการที่จะดูแลตัวเองได้ ทั้งเรื่องของใช้การใช้ห้องน้ำห้องครัว แล้วก็ไม่มีกลุ่มเสี่ยงอื่นๆ เข้ามาปะปนกับกลุ่มเสี่ยงที่จะมีการติดเชื้อโควิด ก็สามารถเป็น home quarantine ได้โดยการดูแลหรือพิจารณาจากหน่วยงานของรัฐ State quarantine ที่เราทั้งหมดเข้าสู่ระบบเนี่ย สี่พันเจ็ดสิบเอ็ด คน พบผู้ติดเชื้อ ยี่สิบเอ็ด ราย ใน local quarantine ที่เรากักกันมา ห้าพันห้าร้อยสามสิบสาม คน พบผู้ติดเชื้อถึง หกสิบหก ราย ถ้าเราเจอคนไข้อย่างนี้แล้วนำคนไข้ทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่สถานพยาบาลได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว การระบาดก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ราย หลุดหายไปจากสถานที่กักกัน และเข้าสู่ชุมชน จะมีคนที่ติดเชื้อและมีความเสี่ยงอยู่ในระบบเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น คน นี่คือความสำคัญของระบบกักกัน